ไปรับเลยนะครับ สวัสดีครับผมใครที่ดู EP นี้นะฮะผมอยู่ที่วัดยางน้ำกลัดใต้นี่ฮะด้านขวามือหน่วยกู้ภัยสว่างสรรเพชรนะฮะกำลังนำน้ำดื่มนะครับ ที่หลายคนเนี่ยนำมาถวายหลวงตาบุญชื่นมาถวายให้กับวัด ยางน้ำกัดใต้นะฮะเดี๋ยวผมให้น้องกุ้งนะครับ เดินไปเลยนะ ไปหาหลวงตานะครับไป เดินห่างๆนะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ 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 นี่หลวงตาถึงวัดแล้วนะครับ หลวงตาบุญชื่นถึงวัดแล้วนะครับ
ธรรมดาธรรมดานะครับหลังนั่งตรงตรงหลังให้ตึงธรรมดาธรรมดานะครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลวงตาได้ถึงที่พักแล้วนะครับ
เบี่ยงตัวมาทางนี้นะครับ
ยกน้ำขึ้นรอเลยครับ กุญแจรถเอาออกก่อนครับกระเป๋าพลิกไปด้านหลังครับ
หลวงตาได้ถึงวัดแล้วนะครับ
รถตู้มาเลยรถตู้มารถ
ยกเลยครับยก
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
มาเลยครับรถตู้มาเลยครับมาเลยมาเลย
ตู้มานี่เลยครับ
ทางขวาหน่อยทางขวาหน่อยสิทางขวาหน่อยครับทางขวาหน่อยทางขวาหน่อย ครับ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 
ครับผมขอลบรถก่อนนะครับ รถกำลังเดิน หลวงตาถึงที่พักแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเข้าแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีแฟนเพจนะครับ ไทย
โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะฮะ ได้ ขอบคุณน้องกุ้งมากๆนะครับบรรยากาศภายในวัดไปดูไหมไปดูไหมไปดูที่หน่วยกู้ภัยเขาลงน้ำยังไงไปดูหน่อย คนจะ
ครับจะพาไปดูนะครับ จะพาไปดูกู้ภัยลงน้ำนะครับ ที่ ชาวบ้านมอบน้ำมาให้หลวงตานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้ครับสว่างสันเพชรนะครับ อันนี้ครับลงครับลงน้ำให้ที่วัดนะครับ อันนี้ครับน้ำที่ชาวบ้านมอบมาให้หลวงตานะครับอยู่ที่วัดนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปตามโรงเรียนต่างๆนะครับ ที่มอบมาให้หลวงตานะครับ ที่ถวายหลวงตามานะครับอยู่ที่วัดนี้หมดเลยนะครับ นี่ครับนี่อีกคันหนึ่งนะครับน้ำอีกคันหนึ่ง ลงที่วัดนี้หมดเลยนะครับน้ำนี่ครับ ที่บรรทุกมานะครับลงทั้งหมดครับที่นี่ครับลงหมดเลยครับ ดูครับประชาชนมากราบไหว้หลวงตานะครับ มาอย่างเยอะมากครับ สวัสดีนะครับ91คนดูนะครับสวัสดีครับ ผมจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแต่ถ่ายให้ดูนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สาธุนะครับสาธุใครที่สาธุผมขอสาธุกลับนะครับให้ได้บุญได้พรนะครับขอให้มีโชคมีลาภนะครับ นี่ครับเป็นอาสามูลนิธินะครับ มาร่วมด้วยกันครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อาสามูลนิธินะครับมีหน่วยงานมูลนิธิสว่างสรรเพชรนะครับแล้วก็ ทีมงานทางหลวงนะครับทางหลวงของแก่งกระจานนะครับมาร่วมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอจบไลฟ์นะครับเดี๋ยวจะส่งให้พี่บังนะครับเดี๋ยวผมจะทำงานต่อนะครับ ขออนุญาตจบไลฟ์นะครับผม